สวัสดีครับ รู้สู้ฝน คนสู้น้ำ กับกรุงเทพมหานคร ตอน อุโมงค์ระบายน้ำ อีกหนึ่งระบบระบายน้ำสำคัญที่ช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานคร คือ อุโมงค์ระบายน้ำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยไม่ต้องระบายผ่านระบบคลองตามปกติทำให้ระบายน้ำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีอุโมงค์ระบายน้ำทั้งหมด 7 แห่ง หนึ่งในอุโมงค์ที่ครอบคลุมพื้นที่รับน้ำบริเวณกว้างถึง 50 ตารางกิโลเมตร นั่นคืออุโมงค์ยักษ์พระราม 9 รามคำแหง ระบายน้ำคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าว อุโมงค์มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตร ยาว 5.11 กิโลเมตร ขีดความสามารถในการระบายน้ำ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ช่วยให้การระบายน้ำในพื้นที่ทำได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร